สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับเกม แมวไล่จับหนูนะครับ สำหรับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเป็นฝั่งฆาตกรหรือว่าฝั่งผู้ล่ากันบ้างนะครับ นั่นก็คือเล่นเป็นแมวนั่นแหละ <laughs> นะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ลุยเลยครับ มาครับเริ่มเกม โอ้โหหนู เจอรี่นี่เยอะใช้ได้เลย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
โอเค ก่อนอื่นเลย เราต้องทำการ จัดการกับ เดี๋ยว <laughs> อะไร
A robot mouse is on site.
เนี่ย ใครมาปลุก พระราชาต้องจัดการกับเจ้าหุ่นหนูตัวนี้นะครับ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เราจะได้ EXP นะครับ โอเคเสกร่างแยกมา โอ้โหด่านนี้นี่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะเนี่ย เล่นไงวะเนี่ย ซับซ้อนมาก อยู่ไหนหมด เฮ้ยนี่ไง อยู่บนหัวเลย ตีไม่โดนได้ไงเนี่ย เอาแล้วใครปลุก <laughs> ใครปลุกลุง โอ้โห
A mouse is on site.
โอเค นี่ตีไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่เอาแล้วตัวนี้อยู่ๆก็โผล่มา อยู่ๆก็โผล่มาไม่โดน ตุ๊บไปดีหนึ่งทีตุ๊บไปดีหนึ่งที ล่วงครับล่วง มาถึงก็ล่วงเลย มาถึงก็จับได้เลยครับตัวหนึ่ง เรียกว่าแมวของเรานี่สุดยอดมาก มัดเลย โอ้โห เพื่อนน่าจะมาช่วยยากนะอย่างเงี้ย เต่าอันนี้เป็นกับดักนะครับถ้าหนูเข้ามาในฟองน้ำเนี่ย มันจะติดอยู่ในฟองน้ำอย่างนี้เจ็บเจ็บ มาสิมาสิ
A mouse has been rescued from the rocket.
<laughs> ล้มคู่ บ้าไปแล้ว มัดต่อ
I'm not afraid of you, kitty cat.
ยังไง ขอ แยกล่างหน่อย เอา เจอเสียง ตะโกนด่า ล่วงเลย
Rescued from the rocket.
เอาล่วงเลย แล้วใครช่วย ช่วยก็โดนมัดอยู่ดีอย่างนี้ ไอตัวนี้จุกเก่ง ตัวนี้จุกเก่ง
A mouse has been rescued from the rocket.
โอ๊ย เอ้า โดนอะไรวะเนี่ย ปั๊บเขาให้ โอ้ย โดนอีหยังเนาะ เอาล่วง ล่วง เจอเสียงบน เจอเสียงบน ไม่พอใจ ไม่พอใจ จับได้บ่อยมากเลย คะแนนน่าจะได้เยอะนะครับเนี่ย บินหรือเปล่า
A mouse has been dispatched.
บินไปหนึ่งครับ เรียบร้อย ไอตัวนี้นี่มันป่วนมาก ขอสักตุ๊บเถอะ ขอสักตุ๊บเถอะ ล่วงไป ป่วนนักใช่ไหมเรา เยอะ เรียบร้อย เสกล่างแยกมา วางกับดักสักหน่อย โอเค นี่หนูแบบ ยังไม่ได้ชี้สักก้อนเลยใช่ไหมเนี่ย เอาไอตัวนี้ก็มาติด <laughs> มาติดกับดักซะงั้นเลย โอ้โห จะมา ช่วยเพื่อนน่าสงสาร
The mice have picked up some cheese.
มาก
A mouse has been rescued from the rocket.
มีหนูหลุด มีหนูหลุดใช่ไหม
A mouse has been rescued from the rocket.
เอ้า โดนหมาจับ <laughs> โดนหมาจับ ตี ตี ล่วงครับล่วง ไปเล่นกับหมาซะงั้นไอ้หนูตัวนี้ เอ้า ติด ติด <laughs> ติดกับดัก ตบล่วงเลย ยังไง ยัง ไง
The mice have picked up some cheese.
ไม่เจอกับซุปเปอร์แมวซะแล้ว แม่ เสกร่างแยกมา สวยงาม ยังไงตัวนี้จะมาช่วยเพื่อนครับ ช่วยไวมาก
A mouse has been rescued from the rocket.
ช่วยไวเหรอ โอ้โห ล่วงเลย ทีเดียวล่วงเลย บินซะ ยังไม่บิน
A mouse has been dispatched.
เอาไอตัวนี้ก็ล่วง ไอตัวนี้ก็ล่วง โอ้โห ล่วงสาม บ้าไปแล้ว เอ้า หมามา ขับไปทันหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าทันนะครับ จรวดมาอยู่ไกลอ่ะ ไม่น่าจะหลุด
A mouse has been rescued from the rocket.
นั่นไงหลุดจริงด้วย โอ้ย มึนมึนมึน ไปไหนแล้ว มาอยู่ด้านบน กำลังปั๊มยาใช่ไหมเนี่ย <laughs> โดนจับได้แล้วโดนตัวปลอมตี ตัวปลอมอย่างโหดเลย จรวดอยู่ไกลอย่างคุณผู้ชม เหมือนจะหลุดไปตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ย โอเค วางกับดักหน่อยแล้วกัน หนูอีกตัวหนึ่ง มันหนีไปไหนแล้ว
A mouse has been dispatched.
โอ้โหคะแนน 2,600 โอเค มาอีกเกมหนึ่ง ผู้บ่าวตีแมวของเรา จะจัดการหนูได้ สักกี่ตัวขอแค่1 ใน 3นะครับเราก็จะชนะ มาดูว่าเจ้าหนูพวกนี้มันจะป่วนแค่ไหน
Case.
ดักหนูกัน
A robot mouse is on site.
เอามาถึงก็โดนเลยตัวนี้ แตก แยกล่างหาเลย แหลกไหมครับ ระวังไปอีกหนึ่ง
Come chase me if you dare, kitty.
เอาล่วงไป อีก
A mouse is on site.
<laughs> หนูตายหมด มันยนหนูตายหมด โอเค รู้สึกว่าห้องนี้จะมีตัวหนึ่งนี่ไง เยอะเลยครับห้องนี้เต็มเลย เอ้ายังไง
The mice have picked up some cheese.
เจอหมาจับ เสร็จเลยครับตัวนี้ เรียบร้อย
A mouse has been rescued from the rocket.
The mice have pushed one wedge of cheese through.
มา จับได้อยู่แล้วตัวนี้
The mice have picked up some cheese.
Forgive me, good cat.
โอเค มีตัวกำลังเนียนเก็บชีสด้วยฮะ
A mouse has been rescued from the rocket. The mice have picked up some cheese. A mouse has been rescued from the rocket.
Oh, forgive me, good cat.
เอาอะไรโดนอะไรเนี่ย
A mouse has been dispatched.
อะไรไอตัวนี้โดนหมา โดนหมา โดนหมา เอาสิ รู้สึกว่าจะมีหนูปิวไปหนึ่งตัวนะครับตอนนี้
The mice have pushed two wedges of cheese through.
โอเค จะมาช่วยเพื่อนเหรอ โดนจับไปสิ
Oh, forgive me, good cat.
บอกได้เลยว่าแมวตัวนี้นี่โกงมากครับ แยกร่างได้นะ ป่วนมาก
A mouse has been rescued from the rocket.
เอาล่วง3 <laughs> หนูเกลนี้เหยมากครับ โดนแมวปราบเรียบเลย นี่ถ้าจับได้หมดนี่จบเกมเลยนะครับเนี่ย
A mouse has been dispatched.
เรียบร้อย แมวมันโหด แมวมันโหด สบายใจ กินน้ำ งำ จะมีตัวไหนหลุด ถ้าจะเป็นตัวหลุดก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ หนูเนี่ยมันสามารถหลุดได้ตัวเองได้นะครับคุณผู้ชม เพราะงั้นดักมันเลย ยังไงยังไง <laughs> นี่เรียกว่า จัดการหนูได้แบบรวดเร็วมากเลยนะครับสำหรับเจ้าแมวนารูโตะของเรา แยกร่างโหดมาก จริงๆน่าจะชนะไปเลยก็ได้นะ เพราะว่า หนูตายไป2แล้วก็ ติดอยู่ในจรวดอีก2นะครับ น่าจะตายไปเลย เงียม ขัดขืนกันเข้าไป ขัดขืนกันเข้าไป ยังไงพวกเจ้าก็ ไม่รอดอยู่ดี
A mouse has been dispatched.
เรียบร้อยครับผม easy มากเลยเกมนี้ โอ้โห 3,300 แต้มอย่างเยอะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับในคลิปนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาดูด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า